ในช่วงนี้นะคะขออนุญาตนำเรียนนะคะ เกี่ยวกับขบวนสีต่างๆนะคะ สีเขียวนะคะ ผู้ถือธงนะคะนายสอนรัตน์คนเพียรนะคะ ผู้ถือป้ายนางสาวพัชราภากรพินและนายธนกรยศรุ่งเรืองนะคะ ขบวนสีม่วงนะคะ ผู้ถือธงนายนิกกี้นครชัย ผู้ถือป้ายนางสาวอนุสราชากันมา ขบวนสีชมพูนะคะ ผู้ถือธงนายปฏิภาณสุพังผู้ถือป้ายได้แก่นางสาวกาญจนาสุรสิทธิ์และนายวชิราเห็นบุญ และขบวนสีฟ้านะคะ ผู้ถือธงนายมานัสคำมนและผู้ถือป้ายได้แก่นางสาวพิริสาทวีทรัพย์และนายปานุวัฒน์บุญตุลค่ะ
อย่าเผาเดิน
เราจะแข่งขันกันแบบนี้นะครับ เราจะแข่งขันกัน2 ใน 3นะครับ ถึงจะหาผู้ชนะนะครับ 2 3 4 5 6ทีมสีม่วงเหลือครูอีกท่านหนึ่งนะครับ ผู้ใดน้าคนนี้ไป ชี้แจงกติกานะครับ แต่สีนะครับแต่ละสีดู จับเชือกเฉยๆนะครับอย่าเพิ่งเดิน อย่าเพิ่งเดิน โอ้ยเราพลังหลายแต่นอสีใดก็ได้ เอาสีม่วงพร้อมหรือยังครับ สีฟ้าพร้อมหรือยัง หนึ่ง สอง เอา เอาเอา เอาสีฟ้าเลยสีฟ้าเลยเอาตอนนี้คือที่สีสีฟ้าสีฟ้าสีม่วงสีม่วงเอา เอาเอาเอา เอา เอาเอา เอา เอา เอาสีม่วงสีม่วงสีฟ้าเป็นยังไงเป็นคู่ที่ สีนะเอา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  มาแล้ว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 สีฟ้าสีม่วงดึงขึ้นได้ไหมสีม่วง สีม่วงสีม่วงสีฟ้าโอ้โห ในรอบแรกสีฟ้าเป็นฝ่ายชนะสลับทางครับสลับทาง สลับทิศทางสลับทาง สลับฝั่งครับสลับฝั่งนักกีฬาเอาคนเดิมนะครับอย่าเปลี่ยนนะครับ อย่าไหลเปลี่ยนนะครับ
เอาก็มีตัวสำรองสิ
บอกไม่มีตัวสำรองครับห้ามเจ็บห้ามเป็นนะครับไม่มีตัวสำรอง นักกีฬาสลับฝั่งกันนะครับ คุณครูพนภาบอกว่าโอ๊ยจะหุ่นสีม่วงกับชนะแอลอาจารย์คือผลเป็นยังสีเนาะเอาไปใส่เนาะบาทครูวรรณภานะ โอ้ครูวรรณภายังไปหาบอกเลขก้นเด้อครับบอกว่าแม่นป่านนี้ โอ้รอบแรกก็
ดึงมันดึงมาไหว
อ้าวแต่ละสีจับเชือกครับ แต่ละสีจับเชือกจะเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึง ครูวรรณภาครับโค้ชสีม่วงสำหรับคุณครูวรรณภาตอนนี้ได้ยินสีม่วงบอกว่าเขาจะดึงแค่เนื้อเปล่าแผลมันเมื่อยมันเมื่อยนะครับโค้ชบอกกันเลยมาจากไหนนะ เอาสีฟ้าพร้อมไหมครับ สีม่วงพร้อมไหมครับ หนึ่ง สอง เอา มันจะเดินกับทิศทางเลย เอา เป็นยังไงก็ให้ครับจะซื้อเสียงเด้อที่พยาบาล สีม่วงพร้อมหรือยังครับ สีฟ้าพร้อมหรือยังครับ กรรมการยังไม่พร้อมนะครับเพราะว่า อ้าว หนึ่ง สอง เอา มันจะเป็นกับทิศทางเหลือกำลังคนเหลือกับทิศทางเหลือกำลังคนสีม่วงสีฟ้าสีม่วงสีฟ้าสีม่วงสีม่วงมาสีฟ้าดึงขึ้นได้ไหมสีฟ้ารอบคัดเลือกในรอบแรกสีม่วง ชนะสีฟ้าไป2-1มาครับสีเขียวกับสีชมพู สีเขียวกับสีชมพู
น้องกรัญญาลงแทนพี่หน่อยค่ะ พี่ไม่อยากไปหาหมอกระดูกอีกนะคะ สีชมพูนะคะโค้ชวรวัฒน์นะคะ
เริ่มแล้วนะครับตอนนี้ สีม่วงมาอยู่ในฝั่งสีเขียวนะครับสีชมพูว่ายังไงชมพู ชมพูตามไหวไหมชมพู เอาครับสีเขียวเหลือนิดนึงเหลือนิดนึงชมพูชมพูเป๋แล้วนะครับ เริ่มแล้วนะครับตอนนี้ สีม่วงมาอยู่ในฝั่งสีเขียวนะครับสีชมพูว่ายังไงชมพู ชมพูตามไหวไหมชมพู เอาครับสีเขียวเหลือนิดนึงเหลือนิดนึงชมพูชมพูเป๋แล้วนะครับ รอสีชมพูจัดระเบียบก่อน อย่าเพิ่งดึงนะอย่าเพิ่งดึง หย่อนนิดนึงหย่อนนิดนึง หย่อนอีก สีชมพูอย่าเพิ่งดึง โอเค ฟังสัญญาณนะครับ 1 2 3รอบที่สองนะครับตอนนี้สีเขียวนำสีเขียวว่าไงชมพูดึงต้านไหวไหมโอ้ ชนะขาดลอยนะครับสีเขียว